อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว ประสบการณ์ในการใช้ นี่ครับ ตัว นาฬิกา COROS nomad นะครับ อ่ะหลังจากที่ผม ได้ test มาเป็นระยะหนึ่งแล้วล่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องความถึก ความอ่าและความเบา ความถึกก็คือเรื่องแบตเตอรี่ ความเบาคือน้ำหนัก แล้วก็ขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปเหมาะกับ คนข้อเล็กอย่างผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมเคยใช้ตัว Vortex สอง เอส มา แล้วก็มันค่อนข้างใหญ่ เกินไปนิดหนึ่ง แต่วันนี้พอมาใช้ ตัว Nomad ก็รู้สึกสบายขึ้น อ่ะ หลังจากที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งนะ เพื่อนคงเห็นแล้วล่ะ ก็ประมาณ เป็นเดือนแล้วล่ะ คลิปล่าสุดที่ผมเอาไปใช้ วันนั้นนะผมไปลาว ไปลาววันที่สิบ สิบหก ผมชาร์จเต็มวันที่สิบหก ผมอยู่ลาวถึงวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ได้จับเส้นทางต่างๆ ใช้เรื่องดู heart rate ดูแผนที่ แล้วก็เรื่องเวลาปกติเนาะจะใช้มาประมาณ ถึงวันที่หก หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อันนี้จับแบบประมาณวันละ สี่ถึงห้าชั่วโมงในการใช้งาน แล้วก็ กลับมาปุ๊บแบตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาถึงที่กรุงเทพแล้ว ที่ ยี่สิบเอ็ด โอเวอร์ แล้วก็ผมก็ใช้ชีวิตประจำวันต่อไปวิ่งบ้างวันละ สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงนึง แล้วก็ใส่เล่นบาสบ้างประมาณ ชั่วโมงนึง แล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันใส่เวลาใช้ทั่วๆไป จน จนมีรอบหนึ่งผมไปงาน ไอ เอ็น จี ไปวิ่งของงาน Nomad เนาะไปวิ่งอีกหนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงกว่า เส้นเซ็นทรัลเวิลด์ไปอ่าจ้างชุย ก็ ก็เป็นจนถึงวันนี้วันนี้วันที่ เอ่อวันนี้วันที่สี่ แบตหมด รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สอง แบตตัวนี้หมดวันที่สอง นับดูนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ อีกสองวันประมาณสิบ สิบหกวัน ใช้งานไม่ชาร์จเลยไม่แตะต้องกับตัวชาร์จเลย คือว่าอึดนะฮะอึดอึดอึดมากเลยอืมอึด ใน ในตัวสเปคของมันเองมากเลย ก็ สรุปว่า Nomad เหมาะกับใครเหรอ ผมว่าเหมาะกับสาย outdoor outdoor พวกกิจกรรมเยอะๆ อย่างเช่นปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เดินป่าอย่างผม เล่นกีฬาอย่างผม แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ ถือว่าตอบโจทย์มากครับ ตัว Nomad ตัวนี้ อืม สเปคไม่รู้เป็นยังไง แต่ครึ่งเดือนกับการใช้กิจกรรมต่างๆ แบบ full loop แบบ full จี พี เอส แล้วก็ใช้ทั่วไป เอาอยู่ครับ Nomad ที่สำคัญนะฮะอย่างที่บอกว่า Nomad เองครับเขาก็จะมีเนี่ยก็จะมีก็จะมี dashboard ออกมาให้เราเห็นนี่คือ dashboard นะครับ ก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆของเราอ่าเดี๋ยวขอดูว่ามีอะไรบ้าง การวิ่งเจ็ดวัน วิเคราะห์ข้อมูลตารางออกกำลังกายต่างๆอ่าอ่ามาดู นี่คือกิจกรรมของผมนะครับที่ออกกำลังกายไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเขาจะมีอ่าเดี๋ยวอย่างเช่นไปเดินป่าก่อนอ่าเดินป่าผมไปเดินป่าที่ที่ลาวภูเขาควายเนาะอ่ามาดูไปดูข้อมูลเนี่ยก็จะบอกข้อมูลครบถ้วนเลยครับจุดต่างๆ มันจะบอกทุกๆหนึ่งชั่วโมงในการทำ point ไว้ทุกๆหนึ่งกิโลโทษครับหนึ่งกิโลทำ point ไว้เนี่ยมีตารางบอกเลย อันนี้คือเรื่องเดินป่านะก็คงไม่ยากอะไรมากแล้วก็คือคือจริงๆอ่ะมันก็สามารถดูผ่านมือถือได้อีกนะครับอ่านี่คือกิจกรรมนี่คือ progress ภาพรวม แล้วก็กิจกรรมคือกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวเราให้ดูที่เราไปเดินป่านะแบบนี้จะมีดูแมปดูเส้นทางที่เราไปมา แล้วก็ภาพก็เป็น สาม ดี ไปด้วยเนี่ยนะเห็นหมดเห็นเป็นสันเขาเลยครับ แล้วก็อ่านี่ครับบอกเรื่องความความสูง การใช้หัวใจของเราว่าเนี่ยช่วงไหนที่เราใช้หัวใจเยอะอะไรเนี้ยก็ถือว่าดีนะฮะแล้วก็สามารถ export เป็นไฟล์ใช้งานได้ เช่นเป็น จี พี เอ็กซ์ ส่งต่อให้เพื่อน หรือว่าอย่างผมเอาไปทำแผนที่ก็จะละเอียดมากขึ้นมีจุดตัว Nomad เองครับ จุดเด่นของเขาอีกอันนึงที่ผมชอบ คือมันสามารถ add ไว้ได้ หมายถึงว่าผมเดินไปเจอลำอ่าไปเจอต้นไม้ที่มันสวย ผมก็จะ add ไว้ในแผนที่ได้ว่า ตรงนี้ต้นไม้สวยมากครับ แล้วก็หรือว่าเดินต่อไปเจอแหล่งน้ำผมก็จะไป add ไว้ว่า ตรงนี้มีแหล่งน้ำในแผนที่ที่เราเดินไปอ่ะมันก็จะมีจุดสำคัญที่เราไว้ไว้อ่ะให้เราจำได้มันมันเป็นตัว member อ่ะเรียกอ่าอ่า memo อ่า memo ให้เราให้เราจำไว้เพื่อมาทำแผนที่ ซึ่งหลายๆคนก็คงคุ้นว่าเพจผมมาชอบทำแผนที่ ก็โซนตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์นะครับ ลองดู อเนกประสงค์มากครับ ใช้ถึกใช้ทน แล้วก็ราคาไม่ค่อยโหดร้ายมาก ก็คืออยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อย ก็เราไปดูที่ ไอ เอ็น จี นะครับ มีอยู่สามสี แต่ผมจะไม่เป็นมีสามสี ผมเอาเป็นสี sand สี technical หน่อยๆ เป็นสาย อ่าก็เรียกว่าสายสายทหาร ก็สวยเบา นะ ตอบโจทย์นะฮะสำหรับคนที่ต้องการลองไปดูครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับเรือนนี้ Nomad อ่ะเราไปดูนะครับ แล้วก็ ลองเรียนรู้การใช้ฟังก์ชัน ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ กับตัวนี้ โอเค เจอกันในคลิปต่อไปกับการรีวิวการใช้งาน เน้นนะครับ การใช้งาน ก็คือเน้นว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังกันต่อ โอเค ครับผม